ในส่วนของกลุ่มที่เขาไปช่วยเหลือเคสติดโควิด
ครับ
เรามักจะนำเสนอและผมเชื่อว่าท่านจะได้ยินสื่อหลายๆสื่อพูดถึงกลุ่มเส้นด้าย วันนี้ ใครทำดีก็ต้องชื่นชมและให้กำลังใจเขาเนี่ยนะฮะ วันนี้ทางทีมข่าว AMARINTV คุณผู้ชมฮะเราเองเนี่ยไปติดตามภารกิจของกลุ่มเส้นด้ายเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอาจริงอย่างกลุ่มเส้นด้ายเนี่ยเขาเป็นใครก็ทำอะไร คุณผู้ชมรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชม ไอ้คำว่ากลุ่มเส้นด้ายเนี่ยจริงๆแล้วที่ไปที่มาคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้คุณอัพกุลทรัพย์วัฒนผลซึ่งเป็นนักกีฬา esport ไม่แน่ใจว่าทีมงานเอาภาพของนักกีฬา esport ที่เสียชีวิตมาหรือเปล่าเอ่ย ใครหลายท่านคงจำได้เขามีการไลฟ์สดว่าเขาจะไม่ไหวแล้วแล้วหลังจากนั้นเขาเสียชีวิตคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่า คนที่ไปร่วมงานศพเนี่ยก็คืออย่างทางด้านของคุณเจตหรือคุณภูวกรศรีเนียน ขวามือคือคุณอัพนะฮะนักกีฬา esport ที่เสียชีวิตถ้าใครจำได้เราเคยเล่าข่าวนี้ด้วย ถามว่าแล้วกลุ่มเส้นด้ายเกิดมายังไงเกิดมาจากเหตุการณ์ต้นเรื่องนี้เลยฮะ เพราะว่าเขาก็เห็นว่าคุณอัพเนี่ยแกไลฟ์สดว่าแกแข็งแรงดีและสักพักหนึ่งอยู่แกเสียชีวิตไม่มีเตียงไม่มีห้องจนกระทั่งทางด้านของคุณเจตคุณภูวกรเนี่ยก็บอกเอ๊ะไปงานศพเสร็จสับปุ๊บ เราจะทำยังไงดีประเทศไทยเรามาถึงตรงระบบแบบนี้แล้ว เจ้าตัวเลยตัดสินใจรวมกลุ่มตั้งทีมขึ้นมาฮะมีทั้งอดีตนักการเมืองคุณคริสโปรตนันคุณกุลเชษฐ์วัฒนผลซึ่งเป็นพี่ชายของคุณอัพ ตั้งแต่ตอนตั้งกลุ่ม 26 เมษา คุณผู้ชมรู้ไหมปณิธานของกลุ่มเส้นด้ายก็คือเขาต้องการที่จะสะท้อนความเหลื่อมล้ำเรามักจะพูดถึงว่าคนรวยคือคนมีเส้นมีสายกลุ่มเส้นด้ายกำลังจะไปช่วยเหลือคนพวกนี้ให้รู้ว่าต่อให้เขาไม่มีเส้นมีสายเขาก็ควรจะมีสิทธิ์เข้าถึงมือหมอเหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยทีมงานเปิดภาพของวันนี้ก่อนตอนที่กลุ่มเส้นด้ายเข้าไปช่วยมันมีเคสวันนี้ลาดพร้าว 87 นี่มีคนทั้งหมด 10 คนนะครับคุณผู้ชมฮะได้รับแจ้งว่ามีคนติดโควิดแล้วค่าออกซิเจนต่ำ นี่ฮะ ทางด้านทีมของเส้นด้ายเลยนำถังออกซิเจนเนี่ยนะครับไปมอบให้ แต่ขณะเดียวกันไม่สามารถหาเตียงให้ได้ วันนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพกรุงเทพภาพ 13 จังหวัดที่ต้องล็อกดาวน์ มันเป็นอย่างนี้กันหมดแล้ว เราไม่โทษโรงพยาบาลนะฮะเพราะไม่มีคือไม่มีจริงๆ ที่สำคัญอย่างเคสวันนี้ที่ไปเห็นเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมรู้ไหมก็ต้องใส่ชุด PPE ถุงมือแพทย์ 3 ชั้น หมวกคลุมเฟสชิลด์หน้ากากอนามัย N95 ถุงคลุมเท้า ใช้ครั้งเดียวต้องทิ้งหมดเลยนะฮะลองนึกดูสมมุติวันนี้ไป 5 เคส ทั้งหมดรถต้องหาเองชุดหาเองน้ำมันเติมเอง 5 เคสท่านก็ต้องนึกดูนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือพอใส่เสร็จปุ๊บก็ต้องทิ้ง ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยอย่างทางด้านของกลุ่มเส้นด้ายเองเนี่ยที่เขาออกมาช่วยเหลือเขายอมรับว่าเขารู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารอย่างที่บอกระหว่างคนมีเส้นกับคนที่เป็นแค่เส้นด้ายเล็กๆจะทำให้คนที่เข้าถึงระบบไม่ได้เข้าถึงให้ได้ ถามว่าจนถึงวันนี้รักษาหรือช่วยเหลือมากี่คน คุณผู้ชมฮะเขาเข้าไปช่วยเหลือมา 12,000 ปัจจุบันสามารถพาไปตรวจได้ 2,284 คน จาก 12,000 ก็ต้องถือว่าเยอะเห็น call center ตรงนี้ไหมฮะถ้าใครไม่รู้ว่านี่แหละฮะคือส่วนที่ทำให้ผู้ป่วยรอดชีวิตแล้วได้กลับบ้านหรือบางคนติดเชื้อไม่รู้จะเผาที่ไหน call center 7 คนนะฮะรับสายวันละประมาณ 4-5 ชั่วโมง หลังจากนั้นต้องหมุนมาและที่สำคัญไม่มีเงิน ทำด้วยใจอย่างเคสวันนี้ลาดพร้าวที่คุณผู้ชมเห็นทำด้วยใจจริงไปถึงปั๊บ ไม่มีเตียงฮะ คุณทางด้านของคุณเจตภูวกรยังบอกกับเราด้วยผมไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ทีมงาน มีข้อมูลเรื่องของการ เปิดจุดที่จะให้ช่วยเหลือมาไหม ประเด็นก็คือว่าทางกลุ่มเส้นด้ายเองคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนี่คือกลุ่มที่เขาไปช่วยจริงๆนะฮะจะดึกดื่นค่อนคืนจะตี 3 ตี 4ยังไงก็ไป ขอขึ้นจอตรงนี้ผมเต็มจอหน่อยสิทีมงาน คุณผู้ชมดูข้อมูลตรงนี้นะฮะเผื่อใครจะช่วยเหลือกันได้ Amarin เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยเรามีด้วยใจจริงๆนะฮะเราเห็นว่าอันไหนองค์กรไหนทำดีแล้วยังขาดเหลือเราอยากช่วยอย่างที่บอกคนไม่มีเส้นแต่เส้นด้ายเล็กๆจะพาคนเหล่านี้ให้ถึงมือเจ้าหน้าที่ในการดูแลให้ได้ คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่ต้องการเลยก็คือเช่นชุด เขาเรียกว่าชุดที่ใช้กักตัวซึ่งเขาจะเตรียมให้กับผู้ป่วยก็จะมีพวกข้าวสารเผื่อคุณผู้ชมสนใจอะไรต่างๆเนี่ยฮะสามารถติดต่อไปทางไลน์หรือจะโอนในการช่วยเหลือก็ได้เพราะวันนี้เราเห็นการทำงานด้วยความตั้งใจจริงของเขา
ครับ
ต้องบอกว่าเหนื่อยมากนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือวันนี้สิ่งที่เขาต้องการสะท้อนที่สุดก็คือการบริหารของภาครัฐผู้มีอำนาจในประเทศเราควรทำได้ดีกว่านี้แต่ในทางกลับกันคนที่ไม่ได้มีอำนาจอย่างพวกเรายังสามารถทำได้ขนาดนี้ฉะนั้นในเมื่อคุณมีอำนาจงบประมาณคุณก็มีอยากให้ดูแลประชาชนรีบสร้างโรงพยาบาลสนามไม่อย่างนั้นเราก็จะสื่อให้คุณดูว่าในขณะที่เรามีแค่นี้เราทำได้ขนาดไหนฟังเสียงทางด้านคุณภูวกรหน่อยนะฮะ
งานศพนั้นก็ได้รับรู้มาอีกว่า คุณแม่เขาเองจะเข้าตรวจสักแห่งหนึ่งยังยากเลย
อืม
ในตอนเย็นหลังจากจบงานศพวันนั้นในช่วงเย็นเราก็ได้ไปโรงพยาบาลกับคุณแม่เขา แล้วก็ไปช่วยพูด จนคุณแม่เขาได้ตรวจ
อืม
เราจึงเห็นช่องตรงนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมกันแน่ เราจึงชวนเพื่อนฝูงที่รู้จักกันอยู่แล้ว ในสังคมเนี่ยครับเราเลยชวนคนที่คิดว่าน่าจะคิดเหมือนเรา และพร้อมที่จะทำอะไรสักอย่าง มาคุยกัน คนที่มีเส้นถึงจะได้เท่านั้น
อืม
เราใช้ชื่อเส้นด้ายไง เราก็เส้นด้ายเหมือนกันแต่เราเป็นเส้นแบบที่ไม่ได้ใช้เส้นนะ เราเป็นเส้นของคนที่ไม่มีเส้น เราอยากให้คนทุกคนเนี่ย มีโอกาสที่ใกล้เคียงกันในเข้าถึงระบบต่างๆทำไมการประสานงานต่างๆระหว่างหน่วยงานที่ควบคุมเนี่ยทำไมเหมือนกับคุยกันไม่ค่อยเคลียร์ในสถานการณ์ที่แย่แบบนี้แต่ทำไมองค์กรใหญ่ๆแต่ละองค์กรทั้งภาครัฐอะไรทำไมเหมือนกับมันไม่รวมเป็นหนึ่ง พอคนมาทำงาน
คุณผู้ชมครับแล้วนี่ขอดูภาพตอนเขาลงไปพื้นที่นะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่ากลุ่มเวลาเขาช่วยเหลือย้ำนะฮะว่านี่คือชาวบ้านที่ตั้งกันขึ้นมาเองจากแค่3คนแล้วขยายกันมาเป็นอาสาสมัครแล้วช่วยคนได้นับพันๆคน วันนี้เองเนี่ยเคสลาดพร้าวที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยนะฮะอย่างคุณณฤทัศน์ศรีบุญเรืองเป็นเจ้าหน้าที่ยอมรับถามบอกเอาจริงกลัวไหมพี่วันวันหนึ่งพี่ต้องเจอคนโควิดแล้วเนี่ยพี่ต้องไปตะลุยบ้านไปพ่นยาฆ่าเชื้อไปอะไรพวกนี้เจ้าตัวยอมรับนะฮะว่ากลัวฮะไม่ใช่ว่าไม่กลัวผมก็มีเมียกับลูกแต่ขณะเดียวกันถ้าไม่ช่วยเขาแล้วใครจะช่วยคนป่วยนี่คือความเสียสละลองฟังดูหน่อยนะฮะ
ต้นนะครับก็คือเราจะเข้าไปทำการวัดออกซิเจนก่อนนะครับดูว่าความออกซิเจนเขาขนาดไหนวิกฤตขนาดไหนเป็น ถ้าที่เขาแจ้งมาน่าจะเป็นเหลืองหรือแดงแล้วแต่เราก็ต้องไปวัดค่าออกซิเจนใช่ครับถ้าปลายทางหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นทางบุษราคำหรือ hospital หรือโรงพยาบาลต่างจังหวัดอะไรต่างๆแจ้งรับรองรับว่ามีเตียงให้แล้วนะเราก็สามารถให้เจ้าหน้าที่เราขับรถเคลื่อนย้ายไปรับผู้ป่วยส่งตามที่หมายได้เลยครับอย่างแรกก่อนออกไปเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับอย่างแรกเนี่ยเราต้องมีชุด PPE ซึ่งตอนนี้ชุด PPE เราใช้เคสหนึ่งต่อ1ชุดต่อ1คนเนี่ยเราออกไปกัน3คนก็จะใช้3ชุดแล้วครับแล้วก็
ทั้งหมดนี้คือกลุ่มที่ออกมาช่วยเหลือสังคมนะครับผู้ชมฮะ